การอัพตัวละครจัดเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญที่จะทำให้ ID และตัวละครที่เพื่อนๆชื่นชอบเติบโตได้ไวและมีค่าพลังโจมตีค่อนข้างสูง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเริ่มต้นมาเนี่ยเราควรเริ่มอัพตัวละครอะไรก่อนลำดับการอัพตัวละครในรูปแบบไหน และอัพยังไงให้เราไม่พลาดและไปได้ไกลกว่าคนอื่น ซึ่งใน part นี้ครับผมได้เรียงลำดับการอัพตัวละครและตัวละครสำคัญในการเริ่มปั้นพร้อมกับ skill ในการอัพว่าเราจะเริ่มอัพตัวอะไรก่อนดี แล้วก็เริ่ม skill ตัวอะไรเป็น skill อันดับต้นๆแต่ก่อนไปรับชมคลิปผมฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup และตอนนี้ทางช่องใกล้จะขึ้น 50,000 sub แล้วนะครับฝากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กด Subscribe รบกวนฝากกด Subscribe และไป 50,000 sub ก่อนสิ้นปีไปด้วยกัน ก่อนที่เราจะไปทำการเริ่มปั้นตัวละครนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าตัวละครในช่วงเริ่มต้นของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนเลือกที่จะปั้นตัวละครที่เป็น meta บางคนเลือกที่จะปั้นนอก meta หรือแม้กระทั่งบางคนเลือกที่จะปั้นตัวละครที่เพื่อนชื่นชอบเป็นพิเศษเนาะ ซึ่งในส่วนนี้นะครับมันก็มีการเลือกปั้นที่แตกต่างกันไป ผมก็จะไม่ขอก้าวล่วงเนาะ แต่ที่สำคัญอ่ะการเล่นเกมแนว turn-based ของเกม Black Clover สิ่งสำคัญและลำดับการปั้นของตัวละครที่ควรเริ่มต้นเป็นลำดับแรกๆเลยนั่นก็คือตัวละครประเภทของสาย DPS ในส่วนของตัวละครประเภทสาย DPS นะครับก็เป็นตัวละครที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถผ่านได้ง่ายมากขึ้นเพราะว่าตัวละครเขาเนี่ยจะเป็นตัวละครในการทำ damage ต้องเข้าใจในส่วนนี้ว่ามอนในแผนที่เนี่ยจะเป็นมอนวิธีที่เราจะสามารถเอาชนะก็คือเราต้องฆ่ามอนพวกนั้นในด่านต่างๆ หรือแม้กระทั่ง dungeon แม้กระทั่งบอสหรือว่า quest ต่างๆ ที่มีให้เราทำนะครับการเริ่มอัพตัวแรกผมควรที่เราควรอัพนะครับนั่นก็คือตัวละครประเภท DPS ไปก่อนเลยตัวแรก ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ในส่วนของ DPS นะครับเพื่อนๆจะอาจจะอัพในส่วนของ Astra นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ID รองเนาะ อัพ Astra หรือแม้กระทั่งยามินะครับที่เป็นสาย DPS หรือตัวละครตัวอะไรก็ตามครับที่เป็น DPS ของเพื่อนๆนะที่มันเกิดมาเพื่อทำ damage แล้วก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยจบเกมได้ง่ายที่สุดนะครับนั่นก็คือตัวละครประเภท DPS เราควรเริ่มอัพตัวละครตัวนั้นเป็นลำดับต้นๆ ซึ่งในส่วนของการอัพนะครับจะแนะนำในส่วนของการเพิ่มเลเวลไปก่อนนะอันดับแรกอัพเลเวลไปก่อนนะเท่าที่เราสามารถอัพได้จริงๆ มันก็สามารถตันที่ 60 เพราะตามเงื่อนไขของตัวละครระดับ SSR เนี่ยจะตันอยู่ที่เลเวล 60 แต่ถ้าใจดีก็ standard ไว้สักเลเวล 50 ไว้ก่อน แล้วเราก็ทำการแบ่ง EP เพื่อให้ตัวละครอีก 3 ตัวที่เหลือ เราก็ได้แบบเติบโตไปพร้อมๆกัน บางครั้งถ้าเราเน้นอัพให้ตัวละคร DPS ตัวเดียวและฉีกมากเกินไป จะทำให้ตัวละครอีก 3 ตัวที่เหลือในทีมเราเนี่ยกลายเป็นกิกกี้ และมันจะโดนบอลตีได้ตายและง่ายมากๆนะครับเราก็ standard ไปสัก 40-50 โดยประมาณเนาะเมื่อเราอัพตัวหลักที่เป็นสาย DPS ประมาณนี้แล้วอะสมมติผมทิ้ง standard ไว้สักเลเวล 50 แล้วกัน ตัวละครลำดับ 2 ที่เราควรปั้นนะครับก็คือตัวละครประเภท debuff debuff ในที่นี้ก็คือตัวละครที่สามารถจ่ายสถานะผิดปกติใส่ศัตรู หรือว่าลด turn ศัตรู ไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่เรานิยมกันตอนนี้ก็คือโลตัสที่มีความสามารถในการลด turn ศัตรูนะครับหรือแม้กระทั่งวิลเลียมนะครับวิลเลียมหรือว่าตัวอะไรก็ตามครับที่มีสถานะ debuff เช่นแบบนี้นะครับชาร์ลอตก็เหมือนกันชาร์ลอตก็เป็นสถานะ debuff เหมือนกัน ถ้าคุณไม่มีโลตัส ก็สามารถใช้ตัวละครอื่นที่มีสถานะ debuff ลำดับที่2เนี่ยควรเป็นตัวละครประเภท debuff เพื่อที่จะส่งเสริมให้ตัวละครหลักของคุณเนี่ยทำ damage ได้แรงขึ้น ซึ่งบางตัวละครเนี่ยสามารถนำมา combo กับตัวหลักเราได้ ซึ่งในส่วนนี้ครับผมจะแนะนำเป็นตัวละคร debuff เป็นอันดับ 2 ในการปั้น หลังจากนั้นครับเมื่อเราปั้นตัวละคร debuff เสร็จแล้วสิ่งที่เราควรปั้นอันดับ 3 นั่นก็คือตัวละครประเภท Defender หรือว่า Tank นั่นเอง ซึ่งในส่วน Tank นะครับบางคนก็อาจจะอัพมัสหรือบางคนจะอาจจะอัพ Rades หรือตัวละครอะไรก็ได้ที่มีความสามารถในการแทงให้เพื่อนนะครับหรือว่ายืนรับ damage ให้เพื่อนได้นะครับแอสตาตัวนี้ก็สามารถอัพได้เหมือนกันเพราะกรณีที่คุณที่ไม่มีมัสหรือว่าไม่มีแท้งตัวอื่นที่ดีแล้วนะครับแอสตา SR ก็สามารถอัพได้เพราะยังไงสุดท้ายแล้วในเรื่องของแอสตาเนี่ยเรายังคงต้องเอาตัวละครเขาเนี่ยมามีบทบาทในการเคลียร์ quest อยู่และอันดับสุดท้ายในการอัพนะครับนั่นคือประเภท Supporter ตัวละคร sup กับ debuff มันคนละแบบกันนะครับ support ก็คือจะเป็น sup heal หรือว่าในการฟื้นฟูรักษาและยื้อให้ตัวละครในทีมของเพื่อนเนี่ยอยู่ได้นานมากขึ้น ซึ่งส่วนตัวละครในการอัพของ sup นะครับผมจะแนะนำเป็นตัวของชามี่ชามี่เป็นตัวละครที่อัพได้ง่ายแล้วก็ใช้ทรัพยากรได้ไม่เยอะและมีบทบาทในการเคลียร์ content ทีมสีน้ำเงินใน dungeon อุปกรณ์เนาะถึงบทที่ 15 นะครับจะทำให้คุณสามารถเคลียร์ content ได้ง่ายแล้วก็ skill ส่วนใหญ่ของชามี่คือสามารถตีธรรมดาแล้วก็ heal ได้เลยนะครับซึ่งมันแตกต่างกับตัวละครมิโมซาที่ต้องใช้ skill เพื่อ heal นะครับชามี่ก็ค่อนข้างที่จะดีกว่า แล้วก็อัพได้ง่ายกว่าอย่างนี้จะเป็นลำดับการปั้นตัวละครนะครับ4ตัวหลักๆเนาะหลังจากนั้นครับเมื่อเราอัพในส่วนของเลเวลไปจนถึงเลเวล60 แล้ว สิ่งที่เราควรทำต่อมาครับก็คือการนำตัวละครของเราเนี่ยไปทำการเพิ่มค่าความสัมพันธ์เพราะการเพิ่มค่าความสัมพันธ์ครับมันจะทำให้ตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยสามารถปลดระดับ UR ได้ ในส่วนของการอัพของ UR ก็เช่นเดียวกันครับเริ่มกับตัว DPS เป็นตัวแรกแล้วก็ไล่ลงมา ซึ่งในส่วนของวันแรกเนี่ยเพื่อนๆสามารถปลดตัวละคร UR ได้อย่างน้อยตัวละคร LR ได้อย่างน้อย 2 ตัว ถามว่าทำไม 1-2 วันแรกเพื่อนๆสามารถปลดตัวละคร LR เนี่ยได้ 2 ตัว เพราะว่าหลังจากที่เพื่อนๆทำ quest ไปแล้วก็ปั๊มค่าความสัมพันธ์ไปนะครับตามลำดับเนาะเมื่อถึง UR คุณก็จะพักไปทำการฟาร์ม EP ดันไปเรื่อยๆ ในช่วงของค่าความสัมพันธ์ 7 8 9 10 นะครับที่จะทำให้ถึง LR เนี่ยมันจะมีของขวัญมาให้เรานะครับแล้วก็ต้องบอกกันว่าการให้ของขวัญเนี่ยเราต้องให้ตามสายเพื่อที่เราจะได้รับค่าความผูกพันของตัวละครที่มากขึ้น เช่นถ้าเราให้ตรงข้ามสายคุณจะได้ 1,000 แต่ถ้าคุณให้ตรงสายของเขาเลย คุณจะได้อยู่ที่ 2,000 ไอ้นี่สมมุตินะ ซึ่งของขวัญในเกมครับมันจะเป็นของขวัญสีส้มแบบนี้เราสามารถไปหาซื้อมาได้นะครับมันจะเขียนแบบชัดเจนเลยว่าของขวัญชิ้นนี้ควรมอบให้กับตัวละครอะไร เช่นกล่องนี้มอบให้กับ Attacker ตัวละครอะไรที่เป็น Attacker นะครับมันก็จะแบ่งแยกได้แบบชัดเจนเลย ว่าเป็นตัวไหนว่านี่ Attacker Defender Debuffer นะครับแล้วก็ Healer ในเกมจะบอกให้เราแบบชัดเจน การมอบของขวัญในส่วนนี้ก็เฉลี่ยอัพให้แบบง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่ามันมีระบุบอกแล้วว่านี่ Supporter Defender นะครับนี่ Defender นี่ Healer เนี่ยมันจะเป็นบอกได้ชัดเจน เพื่อนๆควรส่งของขวัญให้ตรงกับค่าความสัมพันธ์ของตัวละคร ถ้าเพื่อนทำการเฉลี่ยส่งเนี้ยประมาณ 2 วันแรกอ่ะเพื่อนๆจะสามารถปลดตัวละคร LR ได้เลยนะครับอย่างน้อย 2 ตัวก่อนแรกๆเลยนะ แล้วหลังจากนั้นคุณก็สามารถปลดตัวละครที่ 3 และที่ 4 ได้ตามลำดับนะครับเมื่อเราเคลียร์ content ในส่วนของการปลดเลเวลตัวละครหรือว่าปลดระดับตัวละครไปที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งต่อมานั่นคือในส่วนของการเลือกอุปกรณ์สวมใส่ให้กับตัวละครของเพื่อนๆในส่วนของการปลดช่องสวมใส่นะครับนั่นคือการที่คุณต้องทำการเติมใบ clover ให้เต็มในช่อง มันก็จะมีเงื่อนไขในการอัพตัวละครในส่วนนี้เนาะ ถ้าเราใส่ใบ clover ครบ 4 ช่องนะครับ มันจะทำการปลดล็อกช่องอุปกรณ์ เมื่อทำการใส่ครบ 4 ใบเนี่ย มันจะทำการปลดได้เต็มช่อง ซึ่งในส่วนนี้ครับ เราจะสามารถรู้ได้ไงว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันเด่นในทางด้านไหนนะครับ ทุกครั้งที่การอัพนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะมีค่า standard เริ่มต้นของตัวละครที่มีการเพิ่มขึ้นมาเราก็สังเกตดูครับว่า เช่น แอสตาที่เป็น Attacker เนี่ยครับ การโจมตีของเขาโดยอิงจากอะไรนะครับ Attack มันจะนำ M Attack นะครับ โจมตีเวทไม่มีเลย เราก็ควรหาอุปกรณ์ที่เป็นค่าโจมตีใส่ให้กับตัวละครของแอสตานะครับ อาจจะเลือกเป็นเซตโจมตีก็ได้ครับ มันจะมีในส่วนของเซตพลังโจมตีแล้วก็สร้างความเสียหายแอสตาจะมีในส่วนของการเพิ่ม cri rate แล้วก็ cri dam ในส่วนนี้เนาะ แล้วก็ใส่เป็นเซตโจมตี ซึ่งในส่วนนี้มันจะมีในส่วนของออฟหลักแล้วก็ออฟรอง แล้วก็มาเลือกว่าอ่ะออฟหลักเราจะเป็น Attack แล้วก็ลองใส่ไปก่อนว่าเราได้ Attack จากอะไรกันบ้าง เราก็สามารถมาดูข้อมูลได้ ถ้ารู้สึกว่าอ่ะ Attack มันได้ประมาณ 140อันนี้ SP อันนี้ได้ M Attack เราไม่ได้ใช้อ่ะ M Attack ไม่ได้ใช้เราก็ทำการถอดออก แล้วเรามาเลือกดูว่าอุปกรณ์ที่เราไปฟาร์มเนี่ยมันมี Attack ติดมากี่อัน และ Attack ที่ติดมานั้นนะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องเอาเป็นเซตเนาะ เซตมันจะเพิ่มที่ 200 เราต้องมาดูที่ออฟตรงนี้ก่อนนะครับ ชัดที่ออฟตรงนี้ก่อน แล้วก็มาดูออฟรองให้มันตรงนะครับ แล้วเราก็ทำงานเอามาใส่ให้แอสตาแล้วถ้าเราสามารถจัดสรรแล้วก็เลือกเป็นเซตได้ก็จะช่วยเพิ่มในส่วนของ Attack ได้ค่อนข้างสูงเนาะ ส่วนปลดล็อกพวกนี้จะเป็นปลดล็อกเมื่อเราขึ้นระดับ LR จะเป็นประดับที่เราเอาอุปกรณ์ระดับ SR มาทำการ craft รวมกัน มันก็จะเป็นชิ้นประดับอีกอย่างหนึ่ง ก็จะมีการสุ่มเซต ซึ่งในส่วนนี้การที่เราจะทำตรงส่วนนั้นได้ครับ คุณต้องมาที่ตัวละครตัวนี้วาเนซ่าเราเข้ามาครับ แต่มันจะมีให้เราทำทางด้านซ้าย ตอนนี้ผมยังไม่ถึงนะ เพราะว่าเป็นตัวใหม่เนาะอย่างก็จะมีเราให้เราทำนะครับในส่วนของอุปกรณ์ ตัวละครอื่นๆก็เช่นเดียวกันครับ เราก็สามารถมาดู เช่นตัวละครชามี่ ชามี่ฮิลแรงจากการโจมตีนะครับ โดยอิงจากพลังโจมตีเราสังเกตที่ skill เราสามารถดูที่ skill ได้ว่าอัตราการฟื้นฟูของตัวเขาเนี่ยฟื้นฟูโดยอิงจากอะไร เราก็สามารถใช้เซตให้มันอิงและสอดคล้องกับตัวละครเขา ถ้าเป็นตัวละคร debuff อ่ะ เช่นโลตัสถ้าออก turn ได้เร็วเนี่ย คุณก็อาจจะใช้เป็นตัว M Attack แล้วก็มี speed ติดมาด้วยจะทำให้โลตัสออก turn ได้ไว ประมาณนี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์เนาะ ส่วนในทางด้านเสริมแกร่ง เสริมแกร่งในที่นี้ก็คือการอัพดาวตัวละคร ซึ่งทองแรกผมยังไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเปลืองในส่วนของการใช้ทองมากๆเลย เราก็จะทำงานเก็บไว้ก่อนนะครับ วันที่ 2 วันที่ 3 หรือวันที่ 4 ที่ 5 เราค่อยเริ่มอัพตอนนั้นก็ยังไม่สายนะ เพราะตอนนี้ผมก็มีแอสตาซ้ำอีกหนึ่งตัว แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากปลดนะครับ คิดว่าทองมีพอแล้วเราก็มาดูที่ passive ในการอัพว่าเวลาเพื่อนๆปลด 2 ดาวตัวละครเนี่ยมันให้อะไรกับเพื่อนๆบ้าง เช่นถ้าผมปลด 2 ดาวของแอสตาเนี่ยผมจะได้เพิ่มพลังโจมตี 12%เป็นระยะเวลา 2 turn เมื่อเริ่มต้น wave นะครับคือเมื่อเริ่ม turn นะครับจะได้พลังโจมตีในส่วนนี้ ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยโอเค มันดีกับแอสตาเราเราก็สามารถอัพได้เลย แต่เราต้องดูทองด้วยนะ เฉลี่ยทองกันดีๆก่อนอาจจะทำการอัพนะครับในส่วนเสริมแกร่งอันนี้จะเป็นสายสัมพันธ์และที่สำคัญอ่ะเราพูดถึงในส่วนของ skill กันหน่อยละกัน หลายๆคนสงสัยในส่วน skill เยอะมากๆว่าเออเราจะเลือกอัพ skill อะไรก่อนและหลังดี ซึ่งบางตัวอาจจะไม่ได้ใช้ skill แล้วเราจะเป็นต้องอัพด้วยหรือเปล่าอ่ะเรามาเริ่มอันแรกก่อนนะครับอันแรกก็คือในส่วนของการเลือกใช้การ์ด การเลือกใช้การ์ดนะครับ ถ้าเราเลือกใช้การ์ดที่ตรงกับตัวละครของเขาครับ คุณจะได้รับเลเวล skill ขึ้นมา1เลเวลเลยทันที แต่จะเป็น skill ที่ตัวเกมระบุให้นะครับ เช่นตัวนี้นี่ฝ่าพายุ ถ้าเป็นของแอสตาเนาะแต่ถ้าเป็นตัวละครอื่นก็จะมีค่าที่แตกต่างกัน และถ้าเป็นตัวละครที่ใช้การ์ดไม่ตรงนะ เช่น ตอนนี้ผมใช้ตัวแอสตาเนาะ ผมใช้การ์ดยามิ มันจะได้ passive ทางด้านบนนะครับ ด้านบนนี่คืออะไร ด้านบนนี่คือจะเป็นการเพิ่มอัตรา critical 2.5%เมื่อจบ turn ของพันธมิตร ซ้อนทับกันได้สูงสุด 5 ครั้ง และการอัพการ์ดนะครับ เราจะได้รับในส่วนของอัตรา critical เพิ่มเติมอีก 0.4 บวกไปเรื่อยๆจนถึงเลเวล 6 ก็คือการใช้การ์ดเดิมๆซ้ำๆ ในการ์ดในเกมครับ มันจะมีการ์ดอยู่แบ่งออกเป็น 2 แบบ ก็คือการ์ดที่เป็นการ์ดทั่วไปสามารถใส่ให้ได้ทุกตัวละคร กับอีกการ์ดหนึ่งที่จะต้องใส่ให้เฉพาะตัวละครนะครับ ถ้าใส่ให้ตรงตัวละครที่เราเล่นจริงๆ เราจะได้รับในส่วนของ skill เพิ่มอย่างที่ผมบอกไป แล้วก็แต่ถ้าใส่ไม่ตรงคุณจะได้รับ passive ต่างๆ ที่แยกเหนือจากนั้นนะครับ เช่นนี้เพิ่มพลังโจมตีพร้อม buff นะครับ สร้างความเสียหายที่ทำได้ 7%ใช้ skill 2 มันก็จะมีเงื่อนไขขึ้นมา แต่ถ้าเป็นการ์ดทั่วไปนี้จะมีขึ้นของสถานะไปเลยครับ คือพลังโจมตีทั้งหมด 10%เพิ่มอัตรา critical หรือว่าแก้สถานะโอกาส 20 นู่นนี่นั่นนะครับ ค่าสถานะตรงนี้ก็จะแตกต่างกันไปอีกแบบหนึ่งเลย และในส่วนของ skill เราจะเลือกอัพ skill ยังไงดี ให้มันคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ลำดับ 4 ตัวละครหลักๆก่อนนั่นคือเริ่มแรกก็คือประเภทของ Attacker เราต้องมาดูว่า Attacker ตัวนั้นเนี่ยเราใช้ skill อะไรเป็นหลักและ skill อะไรสร้างความเสียหายแบบไหน และนอกจากนี้มันปลดล็อกอะไรบ้างใน skill นั้นถ้าเป็นตัวละครแอสตานะครับลำดับ skill เช่นถ้าเราอัพ skill พิเศษนะครับนี่เราจะสามารถโจมตีกับศัตรูได้ พร้อมกับเวลาเราอัพนะครับเราจะได้ปลดล็อกหรือว่าอัปเกรดเอฟเฟกตัวนี้เพิ่มอีก 20%จะทำให้การโจมตีของแอสตาในส่วนของ skill ultimate แรงมากขึ้น และในส่วนของ skill ที่2เนี่ยจะเพิ่ม Attack 10%ใช่ไหมครับแล้วเราต้องมาดูก่อนว่าโจมตีพร้อม buff มีโอกาส 80%ที่จะเพิ่ม buff คล่องตัวให้กับตนเองนะครับนี่มีระยะเวลา 3 turn ส่วนนี้จะเป็น skill ตีธรรมดานะครับหากมี buff นี่สร้างความเสียหายที่ทำได้ 2%กับตัวเองซ้อนทับสูงสุด ส่วนใหญ่แอสตาผมจะเน้น skill 3 เป็นหลัก เพราะว่านี่ค่อนข้างคุ้มในการปลดเนาะ เพราะว่าเราจะได้รับเอฟเฟกตรงส่วนนี้ขึ้นมา ส่วน skill 1 skill 2 คุณอาจจะเอาแค่ skill 1 เป็นเลเวล2ก็พอแล้ว แต่เราจะเน้นย้ำ ulti เป็นพิเศษ skill 2 skill 1ค่อนข้างได้ใช้บ่อย ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นตัวละครประเภท debuff อ่ะเราก็ต้องมาดูว่า debuff เราให้อะไรถ้าเป็นตัวละครอ่ะตัวนี้มันจะมีโจมตีธรรมดานะ จะมีโอกาสติดพิษ ถ้าเราอัพเป็นเลเวล3เนี่ยจะเปิดใช้งานพิษเป็น 7.5 เนาะ จะเพิ่ม stack ตรงนี้นะครับ จะทำให้พิษเนี่ยแรงมากขึ้น แต่ถ้าเป็น skill 2เนี่ยเพิ่มพลังป้องกันอ่ะ skill 2ผมไม่อัพแน่นอนมันเป็นเพิ่มของพลังป้องกัน skill ultimate นะครับก็จะเป็นเพิ่มความหนาของ barrier ตอนนี้ barrier อยู่ที่2อยู่ที่ 140 แล้วใช่ไหมถ้าเราอัพไปเราจะเพิ่มอีก 25 อันเนี้ยค่อนข้างคุ้มในการอัพป้องกันสถานะด้วย แล้วก็อัพ skill 1ควบคู่กันที่จะเพิ่มความแรงของพิษ เราอัพมาสักเลเวล3ก็พอละนี่อัพ skill 1กับ skill พิเศษประมาณนี้นะครับ ส่วน skill ประสานก็แล้วแต่ตัวละครนะครับ อันนี้ก็จะมีโอกาส 60%ที่จะยั่วยุนะครับ นี่ยั่วยุขึ้นอันนี้เป็น Defender เนาะ มียั่วยุ ถ้าเป็น Defender เช่น Mask Mask ก็จะมียั่วยุใช่ไหมครับ Mask ผมจะแนะนำให้อัพ skill 1เพื่อเพิ่มโอกาสในการยั่วยุให้มันติดได้ง่ายมากขึ้นเป็นหลักเลย ส่วน skill 2 skill พิเศษเนี่ยยังไม่ค่อยแนะนำให้อัพในช่วงนี้เนาะ ส่วนถ้าเป็น Lotus นะครับ Lotus ก็จะมี skill ที่ แตกต่างกันไป ถ้าเป็นตัวละครโลตัสนะครับมันก็จะเป็นมี skill นะครับ เช่น skill 1เนี่ยเราไม่ได้ใช้แน่นอน skill พิเศษ skill พิเศษได้ใช้ครับ เพราะว่ามันจะมีการเพิ่มอัตราเปิดใช้งานล้าง buff อีก 5%ทำให้โอกาสล้าง buff ติดอ่ะมันสูงมากขึ้นเราจะอัพ skill พิเศษเป็นหลัก ส่วน skill 2มีอะไรคือเพิ่มความเสียหายไม่ค่อยได้ใช้หรอกจริงๆเราเอามาแค่เป็นสาย debuff นะครับ เราก็จะอัพโลตัสในส่วนของ skill 3เป็นหลักเนาะ1กับ2ไม่ได้ใช้ ส่วนตัวนี้เราก็สามารถสังเกต skill ได้เช่นเดียวกันนะว่า skill เขาเนี่ยจะเด่นไปทางด้านอะไรอ่ะย้ำอีกตัวแล้วกันอ่ะมาส skill 1เนี่ยถ้าเราอัพนะครับมันจะเปิดอัตราการยั่วยุอีก 10%ทำให้ยั่วยุติดได้ง่ายขึ้นนะครับจาก 60 ก็จะกลายเป็น 70 ถ้าเลเวล5ก็จะเป็น 80 นั่นเอง skill 2มีอะไรบ้างครับ เปิดใช้งาน stun อ่ะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ส่วน skill 3ทำอะไรก็คือยืดระยะเวลา ยังเฉยๆ เราเอาแค่มายั่วยุก็พอนะครับ เอาแค่ skill 1นำถ้าเป็นตัวละครมาสนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เอาจริงอ่ะเราสามารถดู skill เปรียบเทียบได้ว่าเราจะใช้อะไรในช่วงแรก แต่ถ้าเรามีทรัพยากรมากเพียงพอคุณสามารถจัดทุก skill ได้เต็มที่เลยตามความพึงพอใจแล้วก็การใช้งานของแต่ละ skill ต้องบอกว่าแต่ละ skill อาจจะใช้งานไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าการเซตการ auto แต่ละด่านของเพื่อนๆเนี่ยแตกต่างกันของแต่ละคน ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลำดับการปั้นตัวละครเราควรเลือกปั้นตัวละครอะไรดี ผมเก็บรายละเอียดให้แบบยิบย่อยทั้งหมดให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยทั้งนี้ทั้งนั้นครับฝากกดไลค์คลิปนี้กันคนละ1ไลค์ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับเกม Black Clover ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ